สวัสดีค่ะหนุ่งหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ด หนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถรุ่น Wildtrak ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ รุ่นท็อปสุดเลย ราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ กับเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นั่นเองค่ะ ซึ่งกระจังหน้านะคะใส่เป็นทรง Raptor นะคะ สีดำด้านแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะต้องบอกเลยว่าไฮไลท์นะคะเป็นล้อแม็กเลยค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สีดำนะคะ ปัดคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ รัดด้วยยางโตๆแบบนี้เลย ซีรีส์ใหญ่ๆเลยนะคะสองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าขับดีนะคะ แล้วก็นิ่มมากๆเลยนะคะ ลวดลายสติกเกอร์นะคะทำเป็นเฉดสีดำด้านแบบนี้นะคะ เพื่อรองรับนะคะกับเฉดสีตัวรถนะคะ ที่เป็นสีเหลืองค่ะ เรียกได้ว่าตัดกันมากๆเลยนะคะ เสริมหล่อค่ะกับ sport bar แท้ของ Wildtrak แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถค่ะ ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กันชนท้ายคู่ตัวโรงงานแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ซึ่งใช้งานได้ดีเลย รวมถึงกล้องมองหลังนะคะ ที่อยู่ตรงโลโก้ค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะ มาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ภายในนะคะก็จะคุมโทนนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดเฉดสีส้มแบบนี้นะคะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ พร้อมกับปุ่ม Start ค่ะ ถัดมาที่จอใหญ่เลยนะคะ เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่อัจฉริยะนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้าเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นั่นเองค่ะ สุดยอดสมรรถนะเลยนะคะเดี๋ยวนี้จะเดินพาชมรอบรถนะคะ สักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่า Wildtrak คันนี้นะคะ แต่ออกมาดูหล่อแล้วก็โดดเด่นมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองนะคะ สีที่เด่นนะคะ บนท้องถนนนะคะ แล้วก็ใส่เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ บวกกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ รัดด้วยยาง oversize ลวดลายสติกเกอร์นะคะ ไดคัตออกแบบพิเศษนะคะ เป็นเฉดสีดำด้านแบบนี้ sport bar นะคะ เพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ รถสมรรถนะสูงๆนะคะ ให้พละกำลัง สองร้อยสิบ แรงม้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าสะกดทุกสายตาบนท้องถนนเลยนะคะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak นะคะ ซึ่งรุ่น Wildtrak นะคะ จะมีอยู่ หก สีด้วยกันค่ะ สีดำ สีบรอนซ์ สีเทานะคะ แล้วก็สีพิเศษเพิ่ม หนึ่งหมื่น นะคะ ขาวมุกส้มเหลืองนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรหาหนุ่งหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ เซฟเบอร์อะไรขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you